ครับก่อนอื่นเลยต้องต้องต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับก็กราบขอบุณอ่าสันทัดพัฒนานะครับที่จัดการเขาดามมาอย่างต่อเนื่องยี่สกว่าปีแล้วนะครับ<ม>แล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อ่าเป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับอ่าเราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆหญ่อย่างนี้ได้เลยถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจากอ่ากลุ่มสันทัดพัฒนาแล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐนะครับ ทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ่ะได้าดบันทึมาดีค่ะมองว่า,าก,การจัดการของเซ็นเตอร์ในครั้งนี้มันจะช่วยผลักดันในเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยยังไงบ้างคะค่ะก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่กคนต้องอยากที่จะมาดังนั้นเนี่ยในการจุดป,ประกายในเรื่องของเท้าดาวก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนที่เป็นจิ๊งซอว์สำคัญของประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การจัด เป็นนิวไพในทุกๆตลาดที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยค่ะในส่วนของครงเซมานต์เองเหรอคะกิจกรรมวันนี้มควาพิเศษจะมีอะไรอยู่บ้างครับครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าเรียนนะครับเ,เราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่24นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเข้าดาวอันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์นึงนะฮะเราทำกับอาร์ทอยเป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปิน ศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็นเซ p ปินสโต n นของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจากเซ็นเตอร์เวิร์แล้วเนี่ยเ,เราทํา17ที่ร่วมกับทางภาครัฐแล้วก็ Great. ทางทางการท่องเทีย่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทําอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับว่านตอวินอนทุครั้งมีการเาดาวนลุเงยคมีความิเศก่าจริงเชิเเชเชิญเชิญนักเครับครับ คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเค้าดาวครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือเรื่องของอาร์ตทอยเนี่ยเราเอาอาร์ตทอยเข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สําคัญคือว่าที่เซ็นทรัลเวิร์ดเนี่ยเวทีสถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า2 5 0 0 0 0คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทางทั้งการท,ท,ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สําคัญแล้วก็ ช่วงช่วงวันเที่ยงคืนที่จะมี Global Sensation นะฮะเลยมีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับสุดท้ายก็อยากให้ังรัฐมนตรีควยพรคนไทยนะครับพี่ใหม่ครับก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเพื่อและกีฬาแล้วก็ในนามของรัฐบ,บาลไทยครับก็กลับสวัสดีปีใหม่2568กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปังปีที่เฮงขอให้ ทำมาค่าขึ้นแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่2568ครับค่ะขอบคุณนะครับ